วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
อืม
อ่ะ ถอยรถใหม่แล้วพี่น้อง อ้าวเปิดแอร์บ่
เปิดกุญแจรถดีละสตาร์ทเครื่อง โอเค
อืม
อืม
โอ้โห
โอเคไป
อ่า ไปเลย เหยียบคันเร่งใช่ไหม
ฟังฟัง
อ่ะ
เหยียบเบรกไว้ก่อน
อันนี้เบรกใช่ไหม
เออ
เบรกตรงกลาง
เออ แล้วก็ถอย
ถอย
ใส่เกียร์เข้ามานี่มาหาเดินหน้า แล้วก็เอานี่ลง แล้วก็ปล่อยเบรกนิดๆ ปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่ง
อืม อ๋อ
ไม่ต้องเร่งมากเด้อปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเบรกปล่อยเบรก
ปล่อยเลยโอเคไป
ปล่อยเบรกเลยใช่ไหมโอเค
โอเค ปล่อยเออ เหยียบเท้าเดียว
จ้าจ้าเหยียบเท้าเดียว
เหยียบแต่เท้าคันเร่งอันนี้ไม่ต้องเหยียบ
นี่นะ บอกอันนี้ไม่ต้องเหยียบเหยียบอันนี้อย่างเดียว
เอออันนี้เออ
เออ
อันนี้เบรก
เออเออเออ
โอ้อันนี้เบรก เวลาจะเบรกเอาลองมา
อืม
เอาขานั้นมาขาโน้เออเบรกลองเออ
อ่าขานี้ขานี้ เออเหยียบเท้าเดียว เอ้
เออ ไม่ต้องสองเท้า
ย
ช้าๆ
เออเออเออ
รัดเข็มขัดหรือยัง
ว้ายลืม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  ไหน
เออ นั่นแหละเบรกใช้เท้าเดียวไม่ต้องใช้สองเท้า
โอเค
ถ้าใช้สองเท้ามันจะสับสน
เพราะว่าทำไมอะไรคะ เพราะว่าต่อไปเราจะออกรถ
มันจะสับสน
ในอนาคต เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไปทางไหน
นี่ไงนี่
ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะ
เออเออเออ
นี่ เดี๋ยวยายจะ
ปกติจะเป็นคนนั่งเนาะ
เดี๋ยวยายจะเอาของยายออก ดีกว่า เอาของเบาๆเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง
อืมอืม ไว้เนี่ยเข็มขัดเนี่ย
ถูกแล้ว เอาเบาๆ
อืม
เบาๆแอนเฟมิลี่ขับรถด้วยพี่น้อง
เออ
เอาตรงไป เอาไฟก็ต้องเริ่มต้นไหม โอเค สวัสดีจ้า อยู่กับสมอนชาแนลวันนี้ อุ้ยทำไมยายสวยจังอ่ะ
เออ
โอ้ยแอนเฟมิลี่ดูดอกไม้ เอฟ ซี วังปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้ยายกับแอนแฟมิลี่จะไปขับรถเด้อพี่น้อง อ่า มันหุบบ่ได้บ่
มันหูบไดมันต้องเป็นเป็นอ้าวเปิดไฟเลี้ยว
อ๋อ เออเปิดไฟเลี้ยวก็ทางมือนู้นจ้ะ
นี่นะคะ
โอเค
โอเค
แล้วก็เบรกหน่อยๆ แล้วก็ดูข้างหน้า
จะเบรกหน่อยหน่อย โดยหน่อยหน่อยดูข้างหน้า
โอเค ไม่มี
ไม่มีอ้าวแล้วก็เหยียบคันเร่งเลยใช่ไหม
โอเคไป เหยียบเบาๆ เดี๋ยวมันจะเตลิดไปฝั่งนู้น
เออ จ้ะ
ไป ไปเลย
อ่าเราเราต้องฟังอาจารย์สอนนะ
นี่นะคะ เอฟ ซีมามาให้มันพ้นถนน
อืม อืม
แล้วก็ตรงไปอย่างเดียว
โอเค อันนี้ตรงเนาะ
ตรงไปนู่น <laughs> ไม่ต้องมานี่
ตรงไปนี่ โอ
<laughs> มันจะลงข้างทางถ้า
โอเค
เอฟ ซีเอ้ยนี่
อืม
ยายมีโซเฟอร์ใหม่แล้วเด้อนี่
โชเฟอร์ใหม่ยายยายนั่งอย่างเดียวนะ ยายนั่งดีๆแล้วอย่าใจสั่น
บอคอยสิเบิ่งกล่องให้เจ้าพี่ คอยจะเข้ากล่องเจ้าด้วย
เอ้
อันนี้ซื้อใหม่ด้วยนั่นเนี่ยนะ
ย เออ
นี่อันนี้ซื้อใหม่ด้วย เอฟ ซี วันนี้มีอ่ามีโชเฟอร์ใหม่มาขับรถให้ยายยายสวยไหมสุดยอดแอบแอบนิดนึงอย่าแอบมากนะจะลงข้างทาง
อืม จ้ะถูกไหมถูกไหม
ถูกไปอีกนิดนึงไปข้างบนอีกนิดนึง
นิดหนึ่ง เอาไปไปข้างบนไหน
ข้างบนตรงกลางกลางโอเคอย่าไปเหยียบเลนสีส้มเขาก็พอ
ตรงกลางนี้ใช่ไหม โอเค
อย่าให้มันออกจากเลนสีส้ม
อืม
โอเคเราก็อยู่อย่างนี้อยู่ไปตลอดเลย
จ้ะ
อย่าให้ไป
อันนี้มันเป็นเส้นตรงเนาะมันก็เลยขับ่ง่าย
ใช อย่าให้เหยียบสีส้มนะคะ
เออ ค่ะอย่าเหยียบสีส้ม
แล้วก็อย่ามาริมมากเกินไปข้างทางไม่ดี นี่นะคะ เอฟ ซี เก่งมากเลยขนาดหัดขับนะเนี่ย แต่เขาเคยขับแล้วปีที่แล้วยายพาขับ
ใช่
รถยายขับง่ายนะคะ
ขับง่ายขับเกียร์ออโต้
รถยายรู้สึกว่าจะสอนหลานสองคนเป็นแล้ว
เออ
ไปอีกนิดนึงเลี้ยวพวงมาลัยออกจากถนนโอเค
อืม
นี่นะคะ เอฟ ซี เก่งมาก นี่แอนเฟมิลี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะซื้อรถแล้ว
อย่า <laughs> ยังไม่ได้อนาคตอนาคต
แอนบอกว่าจะซื้อรถแล้ว เรา
อนาคตอนาคต
เราต้องโค้งตามเลี้ยวนะคะ เอฟซี
เออโค้งเนาะ
โค้งตามเลี้ยวโอเค
เออ ดีนะตรงนี้ถนนไอเขาเรียกว่าถนนมันไม่ค่อยมีรถ ก็เลยหัดขับได้
อืม
อืม
สุดยอดเลย
บอกว่าบางทีก็ไม่ต้องออกคันใหญ่ก็ได้เขาว่างี้
ใช่ไม่ต้องขนาดยายนี่แหละ
เอาแบบว่าพอไปตลาดก็พอเขาว่างี้
นี่แหละ
อืม
ขนาดยายนี่แหละกำลังดี ไม่ต้องไปแพงมาก
อืมเอาแสนสองแสนสามแสนเนาะ
อืมจะเอามือสองก็ได้ จะเอามือหนึ่งก็ได้
เออ
เอามือเอามือหนึ่งดีกว่าไม่ต้องมานั่งซ่อม
เออ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า วันนี้มีโชเฟอร์นะคะ
ยายสมรนั่งดีๆนะ
นั่งดีแล้วจ้า ตัวเองนะขับดีๆ
จ้าสายตาเรานี่จะอยู่ข้างหน้านะทุกคน แล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เบรกนะเราต้องมีสมาธิ
แต่งหน้ายังไม่เสร็จนะเนี่ย
อืม
เก่งมาก หมามันนอน บีบแตรใส่มาหน่อย
อ๋อมามานอน
ไปไม่ต้องหยุด
อ๋อ
ไปเลยมันแอบออกจากเขาหน่อย
อืม
เขาเป็นเจ้าถนนนะคะ
อืม เออเขาเป็นเจ้าถนน
โอ้ยายสมรมีแต่คนทักว่าตอนนี้ยายสมรไปทำอะไรมาสวยขึ้น
อืม
กล้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แอนก็สวยนะน่ะนะ แอนก็สวยค่ะ
กองใหญ่อะสวย
กล้องยายอ่ะสวยเหรอ ลูกสาวซื้อให้กล้องนี้ เครื่องนี้ลูกสาวซื้อให้
แต่เราเราเราทำตามอาจารย์เขาบอก <laughs> คนขับอาจารย์
เอฟ ซี เอ้ย อีกหน่อยกะพาลูกไปโรงเรียนได้พาลูก
เออ
ไปตลาดได้นะ เอฟ ซี นี่เห็นไหม
เออเขาบอกว่าเราต้องใจกล้าออกถนนใหญ่เนาะ
ใช่
เอออันนี้มันมันไม่ใช่ถนนใหญ่นะ เอฟ ซี
อันนี้มันถนนบ้านนี้ก็โอเคนะ
อ่ามันไม่ค่อยมีรถ
มันก็ใช้ได้ก็โอเคอยู่นะ เราไม่ออกถนนมันก็โอเค แต่ในตลาดเราก็ยังไม่กล้าปล่อยนะคะ เพราะว่ามันเย่อะในตลาด
ใช อืม
บ้านม่วงรถจะเยอะนิดนึง ห่างรถเขานิดนึงนะคะ
ถูกถูก
รถเขาเขาอยู่ก็โอเค
อ๋อเราต้องมานี้เนาะค่ะ
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น
ไม่เราดูก่อนเราดูก่อนว่ามีรถไหม
โอเค โอเค เราอยู่กึ่งกลางก็พอ
อืม
โอเค ออกจากรถเขามา มาช้าๆ เวลาออก เวลาออกเวลาเข้าช้าๆ
อืม อืม
อ่า ไม่ต้องกระชากพวงมาลัย หมุนเข้าช้าๆ หมุนออกช้าๆ โอเค โอ้ยยายคืองามเถอะหนอ
จมจมแต่ตัวเอง
ชมตัวเองอ่ะ
ไปแต่งหน้ามาพอกหน้าซะขนาดนั้น
<laughs> แป้งหนาขนาดนี้บ่
ก็เรียกว่าใส่แป้งซะขนาดนั้น
แป้งหนาบ่ เนี่ยแต่ยายก็ไม่ได้ทาเยอะนะ
อืม
แป้งน่ะ มันเป็นในกล้องเฉยๆแน่ดูห้น้ายายสิเอาเจ้ามองมาเดี๋ยวแป้งยายไม่ค่อยมีนะ
เลอ โอ ย โอ้โหไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยอะดูแป้งยายดิ
นี่ดูแป้งยายดูหน้ายายโอ้ยอยู่ในกล้องเจ้าก็สวยเหมือนกัน
เออสวยสวย
เมื่อวานสาวปานเห็นยายนะ เอฟ ซี เขาวิ่งเข้ามากล้องยายเลยเขาบอกยายทำไมกล้องยายสวยจังเลยหนูเข้ากล้องหน่อย <laughs> เขามาขอเข้ากล้องกับยาย
เออใช่เอ้ย
เอฟ ซี F
กล้องยายสวยจริงนะ
อ่า เอฟ ซี ก็ถามยายมาโทรมาถามว่ายายสมรใช้แป้งอะไร ใช้ครีมอะไรทำไมหน้าสวย ยายก็บอกว่ายายอ้วนขึ้นค่ะ ยายบอกว่ายายใช้ครีมซองละสิบห้าบาทกับยี่สิบเก้าห้าบาทอยู่เซเว่นนะคะ
เออเออ
เออยายก็เลยบอกแบบนี้เหรอคะเพิ่นว่าก็เห็นยายสวยกว่าตอนอยู่จำปาดงนะอ๋อตอนนั้นน่ะยายตากแดด
อืม
อันนี้ยายไม่ได้ตากแดดแล้วยายก็เลยบอกอย่างนี้มันก็เรื่องจริงเนาะมันไม่ได้ตากแดดแล้วแล้วยายก็อ้วนขึ้นด้วยนะคะหนึ่งอ้วนขึ้นด้วยนะคะ
เออ ใช่อ้วนขึ้นกี่โลนะหกกิโล
หกกิโลค่ะไม่อ้วนเท่าไหร่หรอก
โอ้ ไม่อ้วนยังไงก็อยู่กิน
ช้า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 
ไม่อ้วนยังไงก็อยู่กินอยู่กินถ่ายแต่คลิปกินคลิปกิน
ๆมันอย่าริมมาก <laughs> เขาไม่มาเรา
เออเราไม่เราเห็นรถเขามาไง
เขามาเขาก็ไม่มาชนเราถ้าเราไม่ไปไอไม่ไม่ไปกินเส้นเหลืองเขากินกินแหละเนาะไม่กินก็ไม่ได้แล้ว
บอก
กินให้คนดูลุงบอกว่า เข้าไปดูคลิปทีไรก็เห็นแต่ยายกินคุณว่า
เออ
กินก็ไม่พูดไม่จาคุณว่า <laughs> ถ่ายกินมั่งลงคลิปกินมั่งไลฟ์ก็พูดอยู่คนเดียวคุณว่า <laughs> ลุงบอกลุงลุงยังแอบไปดูยายอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
อืม
ลุงดูทุกช่องเลย เอฟ ซี อุ้ยวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ดังไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าเพียวๆเลยนะ เอฟ ซี นี่ อื้อหือกล้องมันง่ามอีหลีเด้อนี่ ขนาดแอนเฟมิลี่ยังสวยกว่ายายเลยเห็นไหม
จริงเหรอ
นู่นดูกล้องดิ
โอ้โหนี่ขนาดเราไม่ได้โบดหน้านะ
เจ้าหันหน้ามาได้นี่นะเสื่อมตาเลือนตานี่นั่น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 
แอะเอ๋
นี่นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็มีคน ขับรถไถเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะมีคนขับรถให้แล้ว
เราจะไปบ้านม่วงกันจ้า
ตอนนี้เราถึงบ้านสรศรีแล้ว
อืมถึงบ้านสรศรีแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็เด้อจ้า
ยัง เอายาวไหม
บ่ว่าเอายาวดอก
โอ้ยจะไปก่อนก่อนไก่ทอง
ค่อยจะอัพแล้ว ตรงนี้หัวโค้งเราก็ชะลอนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะเลี้ยวเหมือนโม
เราจะรอนิดนึงเนาะ เออเราเปิดไฟเลี้ยวไหม
ขับ
เราเปิดไฟเลี้ยวไหม
ขับ แล้วแต่
เออเออ
เราก็เหมือนขับมอเตอร์ไซค์นะโอเค แล้วก็เออชะลอเออแล้วก็เลี้ยว
เออ เราชะลอชะลอชะลอ แล้วดูก่อนเนาะ
เลี้ยวพวงมาลัยมา
เออ เลี้ยวอ่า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 
โอเคเลี้ยวพวงมาลัยมานิดหนึ่งแล้วก็ไปตรง
อืม อ่าแล้วไปตรง
คืนไปเลยนะคะ
อืม
ไป
อืม
โอเค พวงมาลัยนี่มันไม่ต้อง
อ่าเจอหมาก็ต้องบีบใช่ไหม
บีบให้มันออกนิดหนึ่งมันเป็นเจ้าถนนนะมันไม่ลุกให้เลยนั่นน่ะนะ
อืม มันไม่รู้ให้เราก็ต้องเบี่ยงออกนะ
ใช่ออกนิดนึงเราก็ต้องดูรถข้างหลังด้วยเวลาเบี่ยงออกนะคะ
ใช่ เราดูรถข้างเราแล้วก็เบี่ยงออกเนาะ
ก็ออกเวลาออกเข้าออกช้าๆ
เออ เออ รถมารถมา โอ้เราไปก่อนเนาะเขาให้เราไปก่อนเออ
เออเขาเขาไม่กล้ามาหรอก
อืม
อืมโอเค คลิปนี้จบแล้ว อัพก่อน
<laughs> ก็อับก่อนเราแล้วพี่น้อง ไม่เป็นไรช่องใหญ่ช่องใหญ่ปล่อยก่อน
มันจะไปตามรถก่อนโอเค
เออ
มันไปตามถนนเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์น่ะเราขี่มอเตอร์ไซค์แบบไหนก็แบบนั้นแหละ อืม โอ้ขี่เร็วอยู่ได้นี่หกสิบนี่ไม่ธรรมดาเด้อนี่ขนาดหัดใหม่นะนี่หกสิบก็ถือว่าใช้ได้นะ หกสิบถือว่าเร็วอยู่นะ
ไม่มันไม่มีรถ มันไม่มีรถ
ใช่ หมายถึงว่าหกสิบก็โอเคอยู่นะ
มันโล่งมันโล่ง
ถือว่าใช้ได้หกสิบ
ปกติเขาอ่านเท่าไหร่นะสี่สิบอ่ะ
สี่สิบจะสี่สิบกำลังดีแต่อันนี้หกสิบก็โอเคไม่เป็นไรมันไม่มีรถ
เออ
รถนี้มันขับง่าย
ใช่ใช่
มันไม่ใช่เกียร์แบบอันนั้นนะ เอฟ ซี
เออ
ทำไมมันหกไม่ได้เนาะ
มันหดไม่ได้ มันหดได้แต่ข้างหน้า กล้องหน้า
ฮะ
อ่าถ้าไปกล้องหน้ามันจะหดได้
เป็นยังไงกล้องหน้าตัวนี้โอ
ไม่พูดถึงว่ากล้อง้หลังกล้องหลัง
แล้วเวลากลับมาคืนมันหกได้ไหมทีนี้
ไหนมันมันก็กลับไปได้ไงนู่นไงส่องส่องถนนก็ได้นะกลับไป
เวลาสมมติอะ ไม่ไปใส่อีกละ จะเห็นยายบอที่แบบนี้นะ
นั่นไงยายนาเต็มเลย
ต้องหันเอา ยายสมรพาแอนเฟมิลี่เด้อพี่น้องไปตัดต่อเด้อ เอายาวๆแล้วก็เห็นยายมั่งเห็นแอนมั่งนะคะ เอฟ ซี พากันไปบ้านม่วงนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมีโชเฟอร์คนใหม่นะคะพายายมานะคะวันนี้ ตรงไปเลยอย่าไปหาสะพานเด้อ
เออ
ใกล้จะถึงสามแยกแล้วนะ เอฟ ซี เขาขับเก่งมากนะคะนี่เห็นไหม อุ้ยยายสวยจังกันนะถ้าว่ายายไม่สวยกล้องเนี่ยแอนกับยายก็สวยหาว่าอุ้ยแม่
จบ ว้า
โอ้ยคอยอยากหัวได้พี่น้องตีลังกา
เอาเอาอันนั้นมาใส่อันนึงไป
ฮะ
เอาขาตั้งกล้องเลย
ไม่ใช่ยายอันนั้นเฉยๆยายไปขี่มันถือซื่อๆ
ไม่จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งไง เอาขามันมาใส่เราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
นี่ขาค่อยก็มี
เออเอา
โอ้โอ้โทรศัพท์หาย จะอัพคลิป เอาเสือเบิ่งคลิปเสือขางเกรไว้ ดูคลิปลุงด้วยดูคลิปเสือด้วยมันเป็นขางเกร นี่เออสวยสวยสวยเอฟซี
เราจะเปิดไฟเลี้ยวตอนช่วงระยะเวลาระยะทางเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณนี้ก็เริ่มได้แล้วนี่มันถึงสามแยกแล้ว
อืม
โอเคไปเบาๆ
อืม
ขับเองเหรอทางตรงแล้ว
อืม
หรือจะลง
ไม่ มัน มัน มันได้อยู่ เดี๋ยวจะไปจอดตรงพูน
โอเค
จอดตรงพูน
ใกล้ๆสะพานนะตรงร้านอาหารนะ
เออ
สามแยกระวังนิดนึงเบรกไว้นิดนึงไปเบรกก็ปล่อยด้วยปล่อยด้วยให้รถมันเลื่อนได้แต่เราไม่ต้องปล่อยอันนั่นนะ
อ๋อ
ปล่อยปล่อยมันเลยแต่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเราก็ดูก่อนไป
เออ
แตะเบรกไว้เออ
มีไม่มีไหม
ไม่มีโอเคไปเลยเหยียบคันเร่งหน่อยๆ
หน่อยหน่อย
เออเหยียบคันเร่งเลยจ้ะ
อืม
ให้มันพ้นทาง
อ๋อ
เออหมุนมาเลยที่นี่เออกลับคืนโอเคไปเลยที่นี่
เออหมุนมาเลยโอเค อืมโอเค เอา
ไปเลยเหยียบยาว
อืม โอ้ยขับมือเดียวได้ด้วย
เวลาเห็น เวลานี่เราก็แอบอย่าไปใกล้รถเขานี่ที่เขาจอดอยู่เนี่ยเราแอบออกนิดนึงเราไม่ต้องแอบแรง
<laughs> อ่า อ๋อ อืม
โอเคจากนี่มันก็ไปได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ เออ เพราะว่าเราเราขึ้นปุ๊บเรามั่นใจเลย
ลุงกับเสือเขาจะไปไอ้บางเยี่ยมแล้วเจ้าไม่ไปหรอ
อ่ะ
ลุงไปบางเยี่ยมนะ
โอ้ป่านนี้เขาจะคงจะขึ้นรถแล้วแหละ
เพราะว่ารอเสือไปอาบน้ำอยู่ไง
เหรอ โอ้เราตามไปไม่ทันหรอก
ถ้าอยากไปเราก็ไปกันเองก็ได้
เหรอ โอ้
ถ้าอยากไปทำคลิป
ว้ายไม่ได้
เดี๋ยวลุงก็ว่าตามไปทำไม
เออ
มันไม่มีอะไรมั้งเพราะว่ามันรื้อเสร็จแล้ว
อืมไปได้ครับไป
เพิ่นจะ
อืม
ชวนแอนไปด้วยแอนนั่นน่ะไปถ่ายคลิปแต่ที่นี่แอนห่อของทำของ
อ๋อ จ้า อืม
ทำของอยู่แพ็คของ ให้ เอฟ ซี ก่อน แอนก็เลยไม่ได้ไป
แอนแอดมิน
เออแอนแอดมินไม่ใช่แอนหนูแอดมินแกถามคุยกันแล้วเมื่อกี้น่ะ
อืม จ้า
ตอนที่หนูยังไม่เดินมาน่ะ
เออ
แอนเขาบอกว่าเขายังไม่ว่าง เอฟ ซี เอ้ยมีคนขับรถให้นางเหรอเด้อพี่น้อง ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
เฉย
เพราะว่าเกียร์ออโต้มันขับง่ายนะมันมันไม่เหมือนเกียร์
ๆเพราะว่าคือคือคือ คือเราใช่เราเรากำลังศึกษาอยู่เราเราจะต้องรู้ใจเขาน่ะ
อืม
เออเราจะต้องรู้ใจเขาแล้วเราจะต้อง
เสร็จที่นี่เรา
ต้องฟังฟังยายสมรบอกว่าเออตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีสติด้วยไง เออตาเราก็ต้องมอง
เวลาเราไปซื้อเราก็ไปทำใบขับขี่มันก็จะง่ายขึ้นเวลาเราไปทำใบขับขี่มันก็เรารู้พื้นฐานมาแล้วเราไปหัดเรียนขับรถมันก็วันสองวันก็ได้แล้ว
ใช่ เออ อืม
ถ้าเรามีพื้นฐานแล้วไง
ค่ะ
อืมถ้ามีพื้นฐานแล้วเราก็จะเราก็ไปหัดถอยหัดอะไรก่อน
ถูกถูก
ไปหัดถอยในทุ่งนา
อันนี้เรายังไม่ขึ้นอันนี้เรายังไม่ได้ถอยนะเนี่ยเออ
ถอยในทุ่งนากว้างๆตรงลานนู่นลานที่ลุงไถไว้อะน่ะ
นู่น ลานลานอะไรเยอะ นั่นแหละ
เออถอยไปเถอะมันไม่มีต้นไม้
อืม ตอนนี้เรากำลังจะถึงร้านสิริธรรมแล้ว
เอฟ ซี ยายสมรสวยจริงๆนะนี่ไม่ได้พูดเล่นน่ะไม่ได้โยนตัวเองเด้อ
อืมกลองมันสวย อืม
ขนาดว่าเนี่ยทาปากนะเนี่ยเอ้า
น่า
เออยายลืมอะไรยายลืมทาปาก เฉพาะแต่เออข่อยลืมทาปาก้
จริงบ่ โอ ยไม่น่าว่าทำไมมันจืดชืด
ข่อยลืมทาปากข่อยทาปากคนเด้อข่อยแต่งหน้าข่อยลืมทาปากเอาต่อไป
เออโจตาโจตาลิฟก่อน
ยายลืมทาปากเฉพาะแต่ว่างาม
ก็บอกว่าเขาสวยเขาสวยแต่ปากเขาจืด
สวยเพราะเอ้าปากซีดอืม ยายต้องถ่ายใหม่แล้วกล้องยาย อืม
ไม่ได้ขำตรงที่เราขับรถนะขำยายสมอน
ขำยายสมรลืมทาปาก แต่งหน้าอย่างงามลืมทาปากเฮ้
เอ อเห็นบอล่ะ คอยก็ว่าแล้วว่าทำไมปากเจ้าซีดแท้ทาลิปเป็นอย่างเนาะปากซีดที่
บ้านไหนทาลืม
นี่ทางนี้ก็บ่มีลิปแล้วเนี่ย
เจ้าบ่มีบ่เป็นหยังแต่ยายมาแต่งหน้าไงของเจ้ามัน balance ค่อยแต่งหน้าค่อยไม่ได้ทาปากค่อยเลยตลกตัวเอง ไปที่นี่ไปเดินทางต่อเดี๋ยวก็จะเอากล้องค่อยมาดูใหม่ทีนี้
อันนี้ก็ทำอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้
จ้าไปเออเอาลง
เออเอา
ไปเลยเอาออกจากหนทางน้อยๆเราดูดูเวลาจะเคลื่อนรถเราดูกระจกหลัง
เออ เออเออเออ โอเค
ว่ามีรถมาไหม
อ่าดูกระจกหลังอ่ะมีมี
เออถ้าไม่มีก็ไปเลยออกไปเลยนะคะ
บาย โอเค
เราก่อนจะออกรถทุกครั้งให้ดูกระจกหลัง
อืม อืม
ไปโอ้ยสวยล่ะ
เอออ
เป็นไงล่ะเมื่อกี้ซีดเข้าไป
ื ม
เอฟ ซีจ๋า
เมื่อกี้ไม่ยอมด่า
ขอโทษขออภัยนะคลิปแรกนะคะ
ค่ะปากไม่แดง
ยายปากไม่แดงไม่มีแรงพูดตอนนี้ปากแดงแล้วยายก็ว่าเอ๊ะทำไมหน้าเราซีดจังวะ
เออยังว่าอยู่
แต่งหน้าก็เสร็จแล้ว
เอ้ยบังบังบัง
แต่งหน้าก็เสร็จแล้วทำไมหน้าเราซีดจังเลยเพิ่นว่าโอ้ยลืมทาปากพี่น้อง
บังบัง เออ อื
ลืมอะไรก็ลืมได้ห้ามลืมทาปาก
ม เออ
อืมปากบ่แดงบ่มีแห้งไหลเขาว่า
เออ ไม่ตอนนี้เราเราเราขับรถอะไรต้องใจกล้า
นี่
เออแต่แต่เราไม่ได้ไปแรงนะ
ไป โอเค
เราไปช้าๆนะคะคืออยู่ที่ความเร็วยี่สิบตอนนี้
สี่สิบก็ได
สี่สิบเอาสี่สิบเอา
้มันไม่มีรถโอเค
เอาเขาบอกสี่สิบ
เอฟ ซี สวยแล้วยายสมรสวยกว่าเดิมเมื่อกี้
อืม
สวยแบบซีดๆนะคะ
สวยแบบสี่สิบ
สวยแบบซีดๆตอนนี้งามแห้งหลายเด้อ
เออ
เนี่ยตอนนี้นะถ้ายายไปถ่ายคู่กับดอกไม้วังปู่นะสวยกว่านี้อีกมันแดงเข้ากันกับอ่ามันแดงใส่กันกับดอกไม้ทั้งปากทั้งแก้มทั้งหยังโอ้ยมือเศร้าหนายังสีดอยู่ตอนนี้ขากลับไปข่อยจะไปจัดเต็มให้ค่ะดอกไม้เด้อจ้าพี่น้อง
อืม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืม อืม โอ้จัดเต็มดอกไม้อีกแล้วดอกไม้บอกว่าว้ายฉันสู้ยายสมอนไม่ได้
เดี๋ยวยายจะไปจัดเต็มดอกไม้ให้นะคะ
ยายสมอนสวยกว่า อืม
เอฟ ซี ยายสวยแล้วเห็นบอ อืมไปอีกใกล้ๆก่อนจะถึงไฟแดงก็เบรกเบรกหน้าร้านไอ้หน้าธนาคารนั่นแหละ
อืม เออเออ
จอดหน้าธนาคาร
ใช่ตอนนี้เอาเอา
ตอนนี้
ไม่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 นี่นี่กลับ
กลับโอเคมาถึงบ้าน่
กล้อง นี
ม่วงแล้ว
เอฟ ซี ถึงบ้านม่วงแล้วเด้อนี่เห็นไหมเนี่ย
เองบอเพิ่นขับรถเองเด้อพี่น้องยายก็
อุ้ ยขอกำลังใจรัวๆหน่อยค่ะ
เอ อเพิ่นจะไปเปิดพรีเมียร์ให้ดูแบบเต็มที่ฟังเบิ่ง
เออ เออ เดี๋ยวตอนกลับก็ขับอีกนะ
เอออ่าเพิ่นจะเปิดพรีเมียร์ให้เบิ่งเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม เออ แมนแมน
เปิดพรีเมียร์ยาวๆเป็นหนังยาวนะคะ
แต่ถนนใหญ่เราจะให้ยายสมรขับนะ เอฟซี
ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนคนขับแล้วมันถึงตลาดแล้วนะคะ
ใช่เพราะในตลาดมันมีรถ
ก็เปิดไฟเลี้ยวนิดนึงเราจะจอดข้างหน้าตรงมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ไฟเลี้ยวนี้เนาะ เออเอา
ไปอีกแอบ
แอบแอบ
นี่แอบตรงนี้เราไม่ต้องเร่งคันเร่งแอบมาเลยค่ะ
โอเค แอบมาเลยเนาะ
นี่
อืม
แอบมาเลยแล้วก็คืนพวงมาลัย
โอ้โห
นี่โอเค้นะคะเราก็จอดแล้วแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้ที่บอกโอเค
โอ แล้วก็
แล้วก็ใส่เกียร์โอเค
อืม
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ลูกศิษย์
พายายมาถึงบ้านม่วง
ลูกศิษย์
นี่นะคะ
ลูกศิษย์เขาเรียกว่าลูกศิษย์อ่ะคือคือคือดำแดงเปลี่ยนคนขับแล้วนะคะเพราะว่าเราจะเข้าถนนใหญ่นะทุกคนเพราะงั้นต้องเปลี่ยน
เอฟ ซีมาถึงบ้าน
แต่ถนนระหว่างที่เรามา มันมันไม่มีรถอ่าถนนมันโล่งนะคะแต่ถนนใหญ่มันแบบว่า มันมีรถเยอะเราก็ยังยังไม่กล้าเท่าไหร่นะ
ไปต่อนะเอฟ
ถามว่า
ซี
ถามว่ากล้าไหมก็กล้าเพียงแต่ว่าเราก็อยากให้ยายสมรขับ
รถมันเยอะไม่ยังไม่ไม่ไม่
เออ
ยังไม่กล้าปล่อยนะเพราะว่ารถมันเยอะ
ยังไม่กล้าปล่อย
เพราะว่าบ้านม่วงรถจะเยอะพิเศษนะคะนี่นะคะเวลานี่ปุ๊บ
จ้ะไป วันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ด้วยนะคะ
อืม
เขาจะไปตลาดจะไปซื้อไข่นะ
ไป
เราไปตลาดตรงนี้เอง
อืม ใช่
ตรงรถเยอะๆนี่แหละ เอฟซี
อืมเห็นไหมพอกระจับปุ๊บเขาจะไปของเขาเลยปื๊ดนั่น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 ดูดูเขาจะเขาเขา
ตาเร็วเท้าเร็ว
เออเขาจะเลี้ยวเลยนะก็
เวลาขับรถนะคะ
เออ
ตาเร็วเท้าเร็วด้วยเท้าเท้าเร็วคือ
เออดูดูดู โอ้ยไม่ค่อยมีรถเลยโอ้โห
เบรกนะคะ เท้าเร็วมือเร็ว
ดูอืมจืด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 
นี่นะคะเอฟ ซี มาเลย เมื่อกี้ยายคลิปแรก ขอโทษขออภัยเด้อบ่ได้งามเด้อ
ไม่ได้ตาปากออกกล้อง
กลับมาเดี๋ยวยายจะพาอยู่ตรงนี้จะซื้อชาไข่มุก
อืม อือหือซื้อชาไข่มุก
เนี่ยร้านนี้เขาทำอร่อย
ไหนร้านไหน
นี่ร้านนี่ไอ้ตรง
เอ้ยนี่ก็โพดอร่อยอยู่พี่
บิ๊กซีนี่เออนี่บิ๊กซีนี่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 
เอ้ ย
นี่ไงร้านน้องคนนี้น่ะเออเขาทำอร่อยมากยี่ห้าบาท
อ๋อร้านนี้บอก อืม
น้องก็ทำอร่อยและพูดเพราะด้วย
อืมอืม เออเออเออ
มีไลน์กันด้วยนั่นน่ะนะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวยายพาเดินไปสุดนู่น
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ได้กี่นาที